เอาแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น payna ส่งท้ายนะครับทุกๆคน ทำไมมาดูปลอมอย่างนี้ ดูเฟก ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็จะเล่น payna นะครับส่งท้าย ก่อนที่จะอัปเดตนะครับคลิปจะลงตอนไหนไม่รู้นะครับทุกๆคน ขึ้นอยู่กับว่า คนตัดต่อนั้น อยากตัดหรือไม่นะครับซึ่งว่าคนตัดต่อก็คือผมเองนะครับทุกๆคนฮะ
ลองคลิปครับ นี่วันที่สามนะครับ
อ๋อวันนี้วันที่สามนะครับน่าจะได้ลงประมาณวันที่สิบนะครับทุกคนก็รอดูได้เลยนะ
จะลงวันที่
ช็อตเบานี่ เอาลงก็ได้แต่มันจะได้จอดอยู่หนักกว่าเดิม เฮ้ย
อุ้ย
อ่านวันที่สามลงวันที่หกบาท
อู้เราจะ first blood กันแล้วครับทุกคนโอ้ย
โหลมาดิฝันดีครับน้อง เฮ้ยเก๋เก๋เก๋เปิดปุ่มหน้าเนี่ยหน่อยฝันดี
ผมหน้าไหน
ฝันดีครับไบโอ
เออมันวาบไปแล้ว
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
เดี๋ยววันนี้ครับผมเราจะได้บ้านเขาแล้วนะครับผม ฝันดีครับโอ้ เดี๋ยวรูปพิเศษจะวันนี้เข้าไปรีดรีดรีด
ประมาณ
ฝันดีครับน้อง
โอ้ยโอ้ยติดติดออกหลังออกหลัง
โดนคนนี้ตาย
โอ้ยโหลดละโหลดละ
ค่าตัวเดียวผมได้ปะ
ไปละครับผม
หน้าที่หน่อยดิ
ไปละจ้าราชาจูนเฮ้ยเดี๋ยวรูปพิเศษเข้าไปเข้าไป
โอ้ยแบ็คแมน
โอ้บังสัตว์โอ้เดี๋ยวรูปพิเศษมันไหลแล้วมันไหลแล้วเดี๋ยวรูปพิเศษ เฮ้ยไม่มองเรื่องนั่นน่ะ
ตัดผันดีเลยว่าผันดีครับน้อง
อุ้ยติด
ดีครับน้อง
ไอ้แบ็คแมนไหมโลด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 
เอ้ยเออ
ไบโอยิงแฮมมิดเดียวตายนะ
เวอร์ละ
เหมือนเหี้ยเลย
ฮัลโหล
กูเล่นรักสุดกลางให้
เฮ้ย คันนี้ลาดสวยโหลด
ทุเรนดักทุเรนตอนนี้ไง
เอาทุเรียนเท่ากับดักอะ ดูแล้วเราก็ดักครับจังหวะนี้ยังไง
โอ้ มึงให้เสียเปรียบ
เอาเดี๋ยวรถพิเศษ
มีคนเจ็บครับ
รถพิเศษเข้าไปโยนเฉย วิอลุย
อะโดอะโดเซิร์แล้วโดเซิร์แล้ว
ไปครับน้อง หายแล้วไปเชีย
ดูฮะโดเซิร์แล้ว
ไหวนะเนี่ย เล่นได้เล่นได้ ฝันดีครับน้อง
สวัสดีครับอันวิน
โอ้สวยล้น
รอช่องเจ้าอีนะก่อน
<laughs> ทำไม ปัง โอ้ยเยน่าเข้ามาจังวันนี้ ขอแอซิดหน่อยจ้า วิลเลนเนี่ยเข้าไปเลย
เราว่าปีนาดีว่า
หน่วยรบพิเศษ
ใครตอบไม่ได้วะ
วิเป็นแมน
เออ
อันนี้ฮิวลิงอันนี้ฮิวลิง โอ้โหไปแดก
โอ้ยิง
กินคำนวณไปแล้ว
โอ้ทุเรศเออ เออเออเอาวันนี้เอาวันนี้
พิเศษ สวย
สวัสดีครับ
โอ้โห <laughs> โดนเฉย อันนี้ฟุกหรือเปล่าครับเนี่ย
เนี่ยหน่วยโลกพิเศษแตกอะ
มันรูปพิเศษแตกอ่ะ เป็นไปได้เลย
ไข่มูไล่ไล่แบ็คแมน
เรียบร้อยฝันดีครับอื้อหือ ลาด เป็นการแย่งคิวแบบปัตตาฟกีมาก
ยี่
แบ็คแมนหนีใครต้องมาที่
กระสุน ว่ากระสุนปืนครับไอ้อันนี้มีไข่เลี้ยวกันแค่นี้แหละ
ไอ้จริงมันเป็นสายฟ้าไม่เห็นสายฟ้ามันต้องเร็วกว่าอยู่แล้ววะสายฟ้ามันเป็นแสงอะ
ไม่ได้
กระสุน
เลี้ยวกว่าไอ้เหี้ย
กระสุนเร็วกว่าเฉยอะยังบักอะ
กระสุนเร็วกว่าแสงที่ไปดีนะ
โอ้ยเจ็บ
ตอนน้อยมีแต่ตอนเดียว
แต่มันเคลื่อนที่ด้วย
ดูทูเลน
เนาะความเร็วหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เสียสี่สิบนิ้วแบบ สวัสดีครับอันนี้
ฝันครับน้องอุ้ย
อุ้ย เอาไปไหน
นะครับฝันดีมันเองว่า
เอาละครับหน่วยรบพิเศษในวันนี้
ไปไหน
ชิงชิงชิงโตมระยะพอดี
เอาอยู่จบละ
เอาโดนลุม
ขิมต่ออะไรขี้ข้ามเลย
มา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  มาวิบวับวิบวับอย่างนี้หัว
เอ้ย
เออ
เอาทำอะไรอ่ะหน่วยรบพิเศษฮะ โอ้โหอันตีมเข้าเลย โอ้ขอเม็ดเดียวพอ ขอเม็ดเดียวพอ
คำนวณ damage ผิดครับพี่ ที่ทุเรียนมาวิ่งไก่เกินอ่ะ
เอา
เอาหาย
จะยิงทูเลนไวเลสยิงวันบัง
เอาฝันดีไปแล้ว
เรียบร้อยโอ้
ครับ
เออ
ปล่อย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 
เห็นแบบแบ็คแมนเหรอสกิลแรกฮะ
มาน่าตายนะ อุ้ยอุ้ย
ทูนทูนแล้วก็ตายเลย
อาดูอินมันมาตาย
ขอสักจึงกำหน่อยอะถ้าดาบแดงครับผมอะ
ไปโอ้ยในฮันนั่นน่ะ
โอ้ยโอ้ย
น่าจะ
I live it you know and show kyo kyo
ตาย
คนเป็นล่างจ้องจะล่าผี
ระวังนะแม่แม่เข้าหลังเลยพี่แฟตอยู่ขวา
ไหนไหนมาเลยไม่เคยหวั่นอยู่ละ
มีใครต่อให้ผมได้ไหม แม่แจดอยู่น่ะ
แม่ตายตัว
ออกมาไป
ตาย เอามาซุบหลัง
เล่นชูเล่น
อูมูลินยิงแรงมาก
โอ้สิ
เขาก็เล่นแบบที่ระยะหาได้เลยพี่
ดูตัวเขามันพี่อยู่นะ
เนี่ยตอนจะมาตั้งป้อมหน้าเลยแบบนี้แต่ตอนเนี่ย
ยิงบ้านเลยทุกคนยิงบ้าน
อัดตอน
คุยเลย
โอ้ดูบ้านมัน
ใครก็ได้
เรียกยก
ยิงฮืออยู่โอ้โหรอด
เฮ้ยดีนะฮะ โอ้เล็กนี้นะที่เปิดตีเออ
โอ้โหโอลิฟกับโอ้ยเหี้ย เดินนึกทุเรียนค่ายง่ายกันนั้นเลยเลยเหรอ เนี่ยถ้าเคยสอน
เอาตายแล้ว
เอ้ยเขาดับกูนะ เอ้ยคือดับถาม
ตุ่ม <laughs> Triple K โอ้
มา
ตายตายถึงตายไปอู้โมเลน
ไหวไหวไหว ทีเนี้ยยิงทีเนี้ย
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่จะสวน
ตายตายตายเออตายเต้ยขอ
เออ
ขอ
ก็ต้อง
พ่อที่นะ
อ่า
โอ้ยโอ้ ปัง บางเกิน
ทำให้ไอคิวด้วย
ตายตายมาเดีย
รักษาไปใจนะเพื่อนว่า กินน้ำรอถอยไปละ
มันจะมีคนงู
โอ้ยยิงทะลุคือไม่เฉยเลยทะลุคือแบบทะลุคน เดีย
บ๊อบปล่อยบ๊อบ ปุ๋ย
เอาอะ
ปล่อยพี่ปล่อยพี่
พอแล้วพอแล้วเอาเอาเอา
โอ้ แตกต่างจากเดิมตรงไหนเลยไม่ถึงเหมือนเดิม
ไปดีกว่าเดิมหน่อย
ไม่
ตายให้เรากล้าหน่อยเฮ้ย
แค่ชนะเฉยคันนี้แหละโอ้
อืม
คลิปนี้ตึงไงมีไฮทิ้งอย่างเฟียเลย
เอาแล้วนะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้รู้สึกเหมือนชายเทพซ้ำ
เยอะมาก ยังคือนะ
อือ เป็นอีกครั้งที่เราไม่ปลอดภัยแล้วนะครับผมก็สำหรับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
payna ในวันนี้ก็ขอจากลากันไปเพียง ปัง ผมก็ไว้อะไรให้แก payna ของเราด้วยนะครับเราไปเจอกันใหม่กับเฮเลน ใน patch หน้านะครับผมสำหรับ patch นี้ก็ ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ไปแล้วครับทุกๆคน
ก็รู้ว่ามาหมดเลย
ห้ามกรา
มาผูกไง
กูอะ
เออผูกมันเถียง เออเห็นน่าจะเป็นวันแหละ